เอาล่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราคลายเครียดกับตอนนั้นไปผมไปเล่นรอบนอกนิดนึง ผมก็ได้พาอีกตัวหนึ่งมา แต่ก็ไม่ต่างจากเดิม ครั้งนี้ผมจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าฟาร์ม เอ็น พี ซี อัตโนมือ ใช่ โดยการที่เราจะปั๊ม เอ็น พี ซี เรื่อยๆ โดยการให้อาหารมัน และมันก็จะมาเรื่อยๆ โดยเราต้องสร้างเตียงให้มัน ผมก็ทำพื้นฐานไปแล้ว แล้วก็ตอนทำก็ลืมเลยว่าไอ้ ไอ้แบบแบบเนี้ย ผมต้องอัดคลิป ก็เพิ่งนึกได้ก็เลยมาทำตอนนี้เลย เราจะสร้างกันด้วยวิธีนี้นะ เพราะมันง่าย นอนก่อนดีกว่า ปัญหาเยอะ เหนื่อยใจจริงๆ ดูแล้วสร้างตามได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมีเดินวนชมอีกรอบหนึ่งให้คนสร้างตาม เราใช้เตียงแดง จากนั้นก็ ก็ สองเตียง ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันจะติดบั๊กตายไหม ก็เอานี้ออกแล้วกัน อ่า เหลือขน หรือเปล่า ขยายดีกว่า แค่นี้ไม่น่าจะพอ อืมผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะผมใช้ความคิดอยู่ ถ้าส่วนใหญ่ผมจะอยู่เงียบๆแล้วผมจะทำนู่นทำนี่ได้ดีกว่า ถ้าพูดเรื่อยๆ <coughs> ผมชอบลืม ก็บางคนสงสัยว่าผมโกงหรือเปล่า ปรับ game mode หรือเปล่า หรือว่าเซตหา seed หรือเปล่า คำตอบคือไม่ผมไม่ได้ทำนะ ผมก็แค่ปูพื้นอย่างเงี้ยลำบากงี้ไปเรื่อยๆ ถ้าผู้คุณดูตอนแรกๆก็จะเห็นแบบมีร่องรอยเสมอว่าผมมาปรับพื้นตลอด ไอตอนนั้นน่ะ ไอตรงเนี้ยผมก็ปรับพื้นตรงนี้ ปรับตรงนี้ด้วย ตรงเนี้ยมันเคยเป็นอย่างนี้อยู่ มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ยาวๆปิดล้อมตรงนั้นเลย จากตรงนู้นมาตรงนี้ปิด แต่เนี้ยมันหายไปแล้ว เพราะผมอะเอาออกแล้วมาถมตรงนี้ ที่จริงตรงเนี้ยติดน้ำไปเลย แต่ผมว่าปรับให้มันแบบดูเรียบหรูอะไรพวกนี้นิดนึง ทำให้มันขึ้นง่ายขึ้น ผมก็แก้ตลอด รอบนอกทั้งนั้น ทำนอกไม่ได้อัด นั่นแหละคงไม่ได้อัดให้เห็น เพราะมันเยอะแล้วมันเหนื่อย ถ้าอัดอะทุกคนน่าจะไม่ดู มันก็แค่ปรับพื้นอะ ไม่ค่อยน่าสนใจ เรียบร้อย เหลือแค่ขน ซึ่งเราไม่เหลือเหล็กแล้ว ใช่ ทุกคนรู้ผมจะทำอะไร ไม่ คิดมาก ทุกคนคิดมาก คิด คิดกันไป คิดกันไปไกลแล้ว เออ คิดถูกแล้ว เชื่อเถอะ หลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้น พวกคุณจะได้เจอศึกมหาปรัยต่อแน่ๆ ไม่เกิน อี พี ที่ร้อยหรอก ได้เปิดกันแน่ๆ ไม่สิ ไม่ใช่ตรงนี้ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ เปิดก่อนได้ปูด ผมเคยบอกไหมเนี่ย เคยมั้ง เคยแหละ ผมชอบพูดบ่อยๆโถ่เอ้ย คิดอะไรไม่ออกจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรดี อ่า ขึ้นออร่านี้ปุ๊บ แปลว่าเตียงนี้ของมันละ รางรถไฟอีกรางหนึ่ง อืม ตัวนี้ยังไม่แลกของมาเลยเปลี่ยนอาชีพ มา เข้ามา Come on ทำให้เรื่องนี้มันจบจบ โคตรเก่ง มันไม่ได้มีประโยชน์เลยเลย เอาล่ะ ได้เวลาความรู้ dynamic ในการสร้าง เอ็น พี ซี มีอยู่สอง dynamic ด้วยกัน หรือเรียกว่าสองเงื่อนไข แต่ผมจะเรียกว่า dynamic เพราะผมชอบพูด dynamic เป็นศัพท์ที่ผมชอบพูด แต่พวกคุณไม่เข้าใจ เพราะงั้นอย่าทำความเข้าใจกับมัน เพราะเข้าใจยากชิบหายเลย ขั้นตอนง่ายๆ วางเตียงมาทิศนี้ เพราะ เอ็น พี ซี ที่เกิดใหม่ต้องหาเตียงใหม่ และมันจะวิ่งมาทางนี้ ถ้าเราวางไว้ด้านนู้น เอ็น พี ซี จะวิ่งไปทางด้านนู้น และมันจะไม่ตกร่องนี้ที่เราสร้าง เพราะงั้นวางไว้อย่างนี้ ตามนี้ จากนั้นที่พวกคุณทำง่ายๆ คือการเอาอาหารให้กับมัน ใช่ เอาบีทให้มัน สามตัวก็จะได้ประมาณบีทประมาณนี้จะได้สามตัวมั้ง ไม่รู้ว่ามันกินเยอะอยู่แหละ เพราะว่าคนที่เล่นเกมนี้กินเยอะ อ่า นี่แหละ สาเหตุที่ผมต้องสร้างทางขึ้นไว้ เหลือสามมันก็ตอบเลย เดี๋ยวนะ มันกลายเป็นงี้ได้ไง โฟ ฟะ โฟม เรียบร้อย ทีนี้โยนให้มัน อ่า มันก็จะโยนให้กันเอง จากนั้นมันก็ เอ่อ นัวกัน แล้วก็เกิดด้วยเวนสี พอมืดปุ๊บโลกเวนสีจะเดินทางนู้น ตาดา เรียบร้อย หมายเหตุที่ต้องระวัง ห้ามสร้างไว้ที่มืด และห้ามสร้างทางขึ้นไว้ตอนที่มืด เพราะมันสามารถเดิน ซอมบี้สามารถเดินขึ้นมาตรงนี้ แล้วขึ้นมาบนนี้ แล้วก็เข้าไปในนี้ได้ แต่ผมไม่เข้าไปโชว์ เพราะผมออกไม่ได้ เดี๋ยวมันหลุด ผ่านไปสักพัก เดี๋ยวมันก็ทำอะไรของมันเองนั่นแหละ ผมก็จะไปสร้างระบบอื่นให้มันดีขึ้น นี่ไง นี่ไง นัวกันเรียบร้อย โอ้ my god เนี่ย โยนใส่กันไปไง แล้วก็ไอ้พวก เอ็น พี ซี ต้องมีอาชีพของตัวเอง ถึงจะนัวกันได้ ก็ตัวหนึ่งก็เป็น farmer แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น bucket อะไรสักอย่าง เออถังลาวานั่นแหละ ก็จะได้ ไม่ ออกมาทำไม มัน มัน มันก็ได้เหมือนกันแหละ แต่มันควรจะออกมาตรงเนี้ยความรู้ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ผมจะบอกพวกคุณคือ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถเกิดตรงใบไม้ได้ ซึ่งนั่นแปลว่า นี่ไงเกิดตรงนี้ ซึ่งแปลว่ามันจะไม่สามารถเกิดตรงที่มีใบไม้ได้ แปลว่ามันไม่เกิดตรงนั้น เราสามารถล็อกจุดให้มันเกิดได้มันก็ต้องดูดีหน่อย ช่างเหอะโยนสูงๆเอา นี่โยนเข้าไปสูงๆก็ได้ละ เรียบร้อยสามตัวที่จริงได้มากกว่านี้ น่าจะห้าตัวต่อยี่สิบเอ็ดขนมปัง แล้วมันก็จะหล่นตรงนี้แล้วมันก็เยอะเกินไปจากนั้นเราก็ตู้ไม่มีที่ให้มันอยู่ ตามความเป็นจริงคืออย่างนั้น และใช่มันกำลังจะเกิดขึ้น เป็นอะไรที่สำเร็จไปแล้วเรียบร้อย และเนื่องจากเรามีการ เอ็น พี ซี เกิดขึ้นลูกแมวก็จะเกิดเหมือนกัน แต่ผมไม่อยากตกป่า ห้าเตียง ตัวที่ต้องใช้คือมีอยู่ยี่สิบตัว และปัจจุบันคนดูผมก็ยังไม่ครบห้าสิบคนสักที ผมเริ่มจะท้อแท้ แต่ผมก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อไปอยู่ มั้งนะ อันนี้ผมบอกไว้ได้ แล้วผมจะเว้นห่างจากกันหน่อย เพราะถ้ามี เอ็น พี ซี เกิดใหม่ปุ๊บ iron golem จะไม่เกิดตรงนั้น ที่ผมจะ mark ไว้คือตรงนี้ iron golem จะเกิด ก็คือผมจะเริ่มทำแล้ว อี พี ที่สิบเรียบร้อย แล้วครั้งนี้ก็สำเร็จไปแล้ว ฟาร์ม เอ็น พี ซี แห่งแรก ก็คือมันไม่ได้นอน ตัวนั้นไม่ได้นอน มันคือตัวนี้ สักตัวแหละที่ไม่ได้นอน มันก็เลยหงุดหงิด นี่มีสองตัว เดี๋ยวมันอยากนอนมันก็เดินไป ก็สำหรับ episode ที่สิบ เราได้ทำสร้างอันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว โดยที่ผมตั้งใจใช้สมาธิเงียบตลอดเลย เพื่อให้มันราบรื่นและไม่เสียเวลาเกินไป ถ้าผมพูด คลิปมันจะยาวกว่านี้เชื่อผมเถอะ แต่ละครั้งที่ผมทำอ่ะ โคตรจะยาวเลยตอนทำไปพูดไป มันก็จะประมาณนี้ ฟาร์ม เอ็น พี ซี ที่จริงมันยังสวยได้มากกว่านี้อยู่ แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำ เกือบ ผมเลือกที่จะไม่ทำให้มันดูดีกว่านี้ เพราะถ้าจะเน้นใช้งานคือตรงนี้ ที่จริงนะ เราควรจะย้ายไปอยู่แถวนู้นเลย แต่ แต่ผมแบบยังปูไม่เสร็จไง เข้าใจเนาะ ตอนแรกแผนนะว่าจะวางตรงวางตรงนั้นแหละ กับตรงนู้น แต่รางรถไฟมันก็ไม่มี เหล็กตอนนี้ก็ขาดแล้ว ผมเลยสร้างใกล้ๆดีกว่า เพราะต้องปล้นตรงนั้นมาก่อน ก็เลยเป็นอย่างที่คนเห็นนี้ เลยอยู่สภาพนี้หมดเลย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และความพึงพอใจในคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็อยากให้ทุกคนกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ลืมบอก ผมจะครบห้าสิบผู้ติดตามแล้ว เพราะงั้นสนับสนุนกันหน่อยก็ดีนะทุกคน มันจะเป็นกำลังใจผมมากๆเลย ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเอ็ด นี่ อี พี สิบ